ผิดเป้าจากฮินดูบราซิลมาตอนแรกมันอ้วนทั้งหมดนะ
เอาจริงเหรอครับ
เนื้อหนังดีบั้นท้ายบั้นท้ายเสน่หาแหละบางคนก็เรียกไอ้บั้นท้ายเสน่หามันมันสวยหมดแล้วมันยืนจับนอกทั้งหมดมันไม่ได้ยืนจับในพอยืนจับในขามัน
อ๋อ อืม
ขามันจะไม่เหยียดออกข้างหลังขาหลังมันจะเข้ามาข้างในแล้วมันไม่ smart มันเป็นเลือดชิด
อืม ครับผม
เขาทำจนเป็นเลือดชิดจนแต่วัวฮินดูบราซิลมันเป็นวัวเจ้าเนื้อตามจริง หนังหนาเจ้าเนื้อมันไม่ใช่ว่าเหมือนบราซิลที่บ้านเราอย่างนี้
อืม ครับผม
บราซิลบ้านเรามันไขว้ชิดกันชิดไปชิดมาชิดไปชิดมามันก็เลยเป็นด้อย โตแต่หัวกับหู
ใช่ครับอืม
อ่า แล้วก็ผอมเลี้ยงยาก
ครับผม
ลองทำบราซิลให้เป็นเหมือนเดิมอ่ะ คือแยกสายตลอดมันไม่เป็นไร ถ้าคุณมีฟางเยอะ
อ๋อ
แต่ผมประหยัดฟางมากเลย
ครับผม แต่ว่าวัวของเราก็อยู่ได้นะ
อยู่ได้อยู่ได้
ครับผมกลางคืนได้มาแอบดูบ้างไหมครับ
ดูก็ของผมมันมีขี้วัวอยู่มันก็ทำให้อุ่นได้ ฝุ่นฝุ่นขี้วัวมันทำให้อุ่นได้
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับผู้ใหญ่
ก็มันมันมันอุ่นอยู่แล้วครับเหมือนเรา เมื่อเราขุดหลุมไปแล้วลงไปในบ่อบ่อดินอะไรมันจะอุ่นนะ พวกนี้มันอุ่นได้มันมันช่วยความอุ่นมันมันจะเหมือนผ้าห่ม
อ๋อ
พวกฝุ่นวัวพวกพวก
ขี้วัวนะ
ใช่ใช่ใช่
ฝุ่นขี้วัวนะ
มันแห้งครับมันแห้งแล้วมันมันจะอุ่น
อ๋อ
มันจะอุ่นเหมือนฟางเลยครับ มันจะอุ่นเหมือนฟาง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องเอาฟางเข้าไปเพราะว่าเสียดายฟาง
อื ม อันนี้นะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนครับเจอกันอีกแล้วครับเพราะว่า <laughs> วัวก็ถูกนิดหนึ่งครับแต่ก็ช่วยช่วยกันดูแลด
ครับผม ครับผม
ูแลกันไป
ครับผม
ครับสู้ ชีวิตเรามีทางเดียวคือสู้
ครับผม
สู้เท่านั้นที่จะอยู่ได้
อืม ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากความคิดถึงและสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับ
สมมติถ้าเราจะไปขายวัวที่ ตลาดเนี่ยหนึ่งล่ะ เราจะต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกตั้งเป้าของเราไว้เท่าไหร่ก่อน
ผมว่ามันต้องมีประสบการณ์ครับ ถ้าเราตั้งเป้าจากบ้าน ไปเวลาไปถึงของจริงมันจะถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราไปไม่เป็น
ครับผม
มันจะส่งคนมาต่อมาล้อมมาอะไรเราจนจนจน
อืมอืม
โอ้มันมี
ลูกเล่นเยอะ <laughs> ครับผม
จิตวิทยาในการในการพูดแล้ว แต่ถ้าคนที่มีประสบการณ์แล้วพูดแป๊บหนึ่งปั๊บมันมันรู้มันมันจะปะทะกันมันจะรู้ทันทีว่า
อ๋อ
เออเป็นยังไงยังไง
ครับผมอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ผู้ใหญ่นะถ้าเกิดว่าผมขนไปขายที่ตลาดนะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ผมตั้งใจไปที่
เอาตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เขามาให้ราคาแล้วนี่
อ่ะเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้
มาให้มาให้ที่คอกนะ
ใช่ที่คอกแล้ว
เอาเท่าไหร่
สามพันห้า เกินนี้เขาไม่ซื้อ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แล้วผู้ใหญ่บอกว่าไงครับ
ก็ไม่ขาย
อืม
คุณไปซื้อที่ไหนก็ซื้อแต่เราไม่ขาย
เพราะอะไรครับ
ก็ ตอนนั้นผมออกเงิน ห้าพันให้เขาแล้วผมจะไปขายสามพันห้าได้ไง ตอนที่มันเล็กๆติดตัวเมียมานะ
อ๋อ
ตอนนั้นวัวมันแพงกว่านี้ไง
ครับผม
แล้วผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเลี้ยงมันโตไปเรื่อยๆอย่างน้อยมันก็ต้องหมื่นกว่าสองหมื่นอยู่แล้ว
อืมอืม
ผมไม่ได้เดือดร้อน
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวผมให้กินดีผมฉีดบำรุงถ่ายพยาธิไปมันโตกว่านี้วัวตัวผู้มันก็ต้องได้ราคาอยู่แล้ว
ครับผม
ผมจะไว้ชั่งน้ำหนักก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะมันตัวนี้มันเป็นลูกสมชาโลเล่มันเข้าคอกขุนเข้าอะไรได้
อืม ครับผม
ครับผมขายอีกตลาดหนึ่งก็ได้ผมไม่ได้ไปเชื่อในห้อยที่มันจะ
อืม
เพราะว่าผมมีประสบการณ์ถ้าผมไม่มีประสบการณ์ผมก็ขายไปแล้วสามพันห้า
ก็ตามที่เขาพูดเลยนะอ๋อ
ใช่ ก็ผมมีประสบการณ์มันก็ทำอะไรไม่ได้ผมไม่ได้สนใจอะไร
<chuckles>
ครับ
ครับผม
ครับ
ตอนที่เขาบอกว่า สามพันห้า ถ้าเกินนี้ห้ามคุยเลย
ใช่
ทำไมเขาต้องขีดเส้นแบบนี้ครับ ผมเจอหลายที่เหมือนกันนะ
อ๋อก็เขาคิดว่าเรา ไม่เท่าไหร่เขาคิดว่าเรามือใหม่อะไรเขาก็ก็ว่าไปเผื่อฟลุก
อ๋อ
ถ้าสามพันห้าผมเชื่อว่าเขาไปขายห้าพันห้า
ครับผม
แน่นอน
แน่นอนผมว่านะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาได้กำไรสองพันเขาเอา เอาอยู่แล้ว
ครับผม
ณเวลานี้สองพันคือดีที่สุดแล้วต่อตัว เพราะผมไม่ไม่ไม่ได้สนใจเพราะ ผมเคยซื้อวัวถูกๆไอ้ที่เขาขายต้องการขายถูกๆพอผมเลี้ยงไปใหญ่ผมซื้อหมื่นหกผมขายเจ็ดหมื่น
อืม
เวลามันโตมาเต็มเต็มวัยเพราะว่าพ่อมันใหญ่แม่มันใหญ่ตอนนั้นมันผอมผมซื้อหมื่นหก พอผมมาเลี้ยงสองปีผมขายเจ็ดหมื่นผมก็ไม่ได้ขาดทุนตรงไหน
ครับผม อืม
อันนั้นชั่งกิโลนั่นน่ะ
ชั่งกิโล
ใช่
อ้าว ผู้ใหญ่เปิดหัวชั่งกิโลนะ
ใช่
วัวหนึ่งตัวเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงอายุเนาะ
ใช่
ไม่ต้องพูดถึงโครงสร้าง
ใช่
ดูน้ำหนักเป็นหลัก
ดูดู ดูเนื้อเป็นหลัก
ดูเนื้อเป็นหลักเนาะ
ครับ
อย่างเช่นเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าตาสีตาสาเนี่ย ตามทุ่งนา ตามคอกบ้านๆเนี่ย อยากจะขายวัวหนึ่งตัวเนี่ย อยากจะกำหนดราคาเนี่ย หนึ่งกิโลนี่ที่มันพอขายได้ ท่านผู้ใหญ่ตีไว้ที่กิโลละเท่าไหร่ครับ
กิโลละเก้าสิบเลยครับ
กิโลละเก้าสิบนะ
ครับทั้งตัวเนี่ยกิโลละเก้าสิบ ไม่ว่าหนังไม่ว่า กระดูกไม่ว่าอะไรคือชั่ง ประมาณเก้าสิบอยู่ได้ครับ
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้น ขาดทุนแล้วนิดหน่อย
อืม แต่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะกิโลละ สี่สิบห้าสิบบาทนะ
ก็นั่นแหละผมถึงบอกว่าเขาให้ผมสามพันห้าผมไม่ขายไง
อืม
ผมถึงไม่ขายไงผมผมเอา เอาตัวตัวเราเป็นเกณฑ์ไม่ได้เอาตัวของเขาเป็นเกณฑ์
ครับผม
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าจะขายวัว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จำเป็น หรือไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดือดร้อนจริงๆเนาะ
แล้วมันมีทางออกเกษตรกรเราช่วยกันเองก็ได้เรามีทางออกเราชำแหละขายเนื้อช่วยกันคนละครั้งก็ได้ อย่างตัวนี้ชำแหละเนื้อผมว่าได้เลยเจ็ดพัน
ตัวนี้นะครับ
ใช่เขาซื้อสามพันห้าเขาไปได้เลยเจ็ดพันครึ่งครึ่งต่อครึ่ง
อืม ครับผม
แล้วได้กินอีกคนชำแหละได้กินได้อะไรอีกทั้งหัวทั้ง
อื
กระดูกทั้งอะไรแขนขาได้หมดหนังได้หมด
ม ครับผม ครับผม
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดพันครับถ้าชำแหละ
อืม
แบ่งพูดกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนั้นเพราะผมทำได้ทุกอย่างอ่ะแบ่งพูดผมก็ทำได้อะไรก็ทำได้ถ้าคุณให้ผมสามพันห้าผมแบ่งพูดเอาเจ็ดพันก็ได้ ผมไม่เห็นยากเลยเพื่อนผมรอกินอยู่เยอะแยะ
ครับผม
เออ
เพราะว่าผมแถวบ้านผมเริ่มมีคนทำอย่างนี้แล้ว เริ่มแบ่งพูดกันเองแล้ว
ต้องทำอย่างนี้ครับ เหมือนเหมือนไอ้ที่กรณีพันหนึ่งแม่แม่วัวพันหนึ่งสูงร้อยสามสิบเซนนั่นน่ะถ้าคุณไปแบ่งพูดนะคุณได้ประมาณเจ็ดแปดพัน ผมว่าคนที่จะเอาวัวไปขายตลาดนัดหรืออะไรควรที่จะหาสมาชิกแบ่งพูดช่วยกันคนละครั้ง แล้วเราได้กินของดีด้วย
ผู้ใหญ่ครับ ฤดูหนาวเนี่ย วัวนะ
ครับ
มันชอบไหม
มันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเพราะว่า บ้านเรามันสัตว์เมืองร้อนเขตเมืองร้อน
อ่า
ควรที่จะซุ้มไฟซุ้มอะไรให้มันบ้าง แต่อย่าเอาตัวอย่างผมเพราะผมขี้เกียจ
อืม
<laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำแต่ถ้าซุ้มไฟได้ดี เพราะว่ามันหนาวมากครับปีนี้หนาวมาก
ครับผม
บ้านเรามีถึงสิบเอ็ดองศาก็มี
ไม่ธรรมดานะ
ในบางในบางในบางช่วงของของคืน
<chuckles> ใช่ ไม่ธรรมดานะ
ใช่ เมื่อคืนก็สิบเอ็ดองศาสิบสององศา
ครับผม
เพราะฉะนั้นปีนี้หนาวนานครับ ปีหน้าฝนดีแน่นอน
แสดง แสดงว่าสัตว์ โซนของประเทศไทยคือสัตว์โซนร้อนเนาะ
สัตว์โซนร้อนครับ
มันก็จะไม่ชอบอากาศหนาวเท่าไหร่
ถึงว่าชาโลเล่แบบนี้มันก็ทนอากาศหนาวมากกว่าแต่มันก็เกิดในเมืองไทยแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
มันทนทนไม่ได้มาก
ครับผม
แต่มันจะทนร้อนได้ดีกว่า
อืม ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้จุดไฟผิง
ใช่ใช่จุดไฟไว้ให้มันเพราะมันมันชอบมันชอบควันไฟชอบ
อ๋อ
ชอบความร้อนจากไฟ
ครับผม ถ้าทำได้ก็ทำนะ
และ ใช่ช่วยไล่ยุงไล่ไรได้ด้วย
ครับผม
ทำได้ควรทำครับ
ครับผม
อย่าทำตามผม
อืม แต่บางข้อเขาเอาสแลน มุงรอบแบบนั้นดีไหมครับ
<laughs> มุงรอบได้มันไม่ได้กันความหนาวเหน็บได้
อืม
ครับไอ้นั้นมันกันยุงได้อย่างเดียวครับ
ครับผม ถ้าจะกันยุงนี่ก็คือต้องสุมไฟ
แต่ ไอ้ซุ้มไฟนี่มันได้ทั้งกันยุงด้วยแล้วก็ มันมันมันลงทุนต่ำกว่า
ครับผม
ครับ
แล้วบางคนเอาฟางไปปูไว้ให้วัวนอน เขาบอกว่ามันจะอุ่นขึ้นจริงไหมครับตอนนี้
ได้ครับได้ ถ้าคุณมีฟางเยอะ
อ๋อ
แต่ผมประหยัดฟางมากเลย
ครับผม แต่ว่าวัวของเราก็อยู่ได้นะ
<laughs> อยู่ได้อยู่ได้
ครับผม
อืม
กลางคืนได้มาแอบดูบ้างไหมครับ
ดูก็ของผมมันมีขี้วัวอยู่มันก็ทำให้อุ่นได้ ฝุ่นฝุ่นขี้วัวมันทำให้อุ่นได้
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับผู้ใหญ่
ก็มันมันมันอุ่นอยู่แล้วครับเหมือนเรา เมื่อเราขุดหลุมไปแล้วลงไปในบ่อบ่อดินอะไรมันจะอุ่นนะ พวกนี้มันอุ่นได้มันมันช่วยความอุ่นมันมันจะเหมือนผ้าห่ม
อ๋อ
พวกฝุ่นวัวพวกพวก
ขี้วัวนะ
ใช่ใช่ใช่
ฝุ่นขี้วัวนะ
มันแห้งครับมันแห้งแล้วมันมันจะอุ่น
อ๋อ
มันจะอุ่นเหมือนฟางเลยครับ มันจะอุ่นเหมือนฟาง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องเอาฟางเข้าไป เพราะว่าเสียดายฟาง
อื ม คือด้วยพื้นผิวของดินที่คอกวัวของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นขี้วัวเนาะ
มันอุ่นอยู่แล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
ก็แสดงว่าธรรมชาติมันเป็นยังไง มันก็ก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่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 
ครับผม เพราะว่าตอนนี้คอกวัวของเราก็แห้งเนาะ ทุก ทุกหลังคาเรือนเนาะ
แห้งแห้งมาก แห้งดีมาก
ครับผม
แห้งดี สุขภาพวัวดี ก็อาจารย์ดูว่าผิวพรรณมันเริ่มดี มันเริ่มอ้วนขึ้นมาทุกตัวละ มันมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะ ถ้าถ่ายรูปตอนนี้กับตอนเมื่อก่อนมันแตกต่างกัน
ครับ เมื่อก่อนนี่เป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ผิว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผิวมันไม่ปุยอย่างนี้แล้วก็
ตะปุ่มตะปำ
เห็นซี่โครงได้ชัด
อ่า ครับผม
ครับ
ตอนนี้เริ่มปุยแล้วนะ
ครับ เหมือนที่ผมว่าวัวเวลาหน้าหน้าแล้งกินหญ้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่
เหมือน
แต่มันก็อ้วนกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไอ้พยาธิในหญ้ามันไม่มี
อืม
หนึ่งแหละพยาธิไม่มี
ครับผม
สองยุงก็น้อย
ครับผม
ช่วงหน้าหนาวนี่ยุงน้อย
ครับผม
เพราะว่าหน้าฝนนี่กินเยอะก็จริง ไข่พยาธิที่อยู่ในหญ้า แล้วก็ยุงกัดเยอะ
อืม ครับผม
กัดกินเลือดเยอะ มันก็เลยผอมกว่า
ครับผม ก็แสดงว่าฤดูหนาวฤดูร้อนนี่เหมาะกับการเลี้ยงวัว <laughs> ครับผม
เหมาะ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 ดีมากถ้าช่วงนี้ยังผอมอีกก็แสดงว่าลำบากมาก
อ๋อ สาเหตุที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่าถ้าช่วงนี้ยังผอมอยู่อาจจะเป็นเพราะอะไรครับ
มันที่ผมเคยนำเรียนพี่น้องไปครั้งก่อนเมื่อไหร่ที่ว่าพยาธิเส้นเลือด
อ
มันอาจจะมีพยาธิเส้นเลือดจากที่ติดมาจากหน้าฝนที่เรายังบางตัวมันจะมี
ืม ครับผม
ครับ กินไงก็ไม่อ้วน เพราะอย่างนั้นอันตรายครับ ต้องต้องฉีดฆ่าพยาธิเส้นเลือดให้เขาด้วย
ก็ ให้สังเกตก็คือหนึ่ง
ครับ มันปากซีดอวัยวะเพศซีด แล้วก็กินยังไงก็ไม่อ้วน มีแต่ซี่โครง
อ๋อครับผมคือเราให้กินอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะรู้แล้วว่าวัวเราเริ่มสภาพดีขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ากินเหมือนเดิมแล้วก็ผอมลง
พวกนี้ผมฉีดหมดแล้วไง เมื่อก่อนมันมันน่าจะอยู่ในภาวะของพยาธิเส้นเลือดเหมือนกันพวกนี้
อ๋อ
ที่รับจากเขามาตอนนั้น
ครับผม
ครับ แล้วก็พวกปากพวกเพศมันเริ่มเป็นสีชมพูสีแดงขึ้นมาครับ
อืม ไม่ซีดเนาะ
ครับไม่ซีด
ครับผม
ใจเสียเลยใช่ไหม
นี่เริ่มแล้วผู้ใหญ่
เออ
ฟางเหลือนะผู้ชมครับ
เห็นไหม เหลือปกติมันกินหมด อาจารย์มากี่ครั้งมันกินหมด
ใช่
ฟางคีเรกว่านี้อีกตอนนั้น เออ
ตอนนี้วัวอยู่ไหนครับ
วัวอยู่นู่นครับ มันไม่เอาแล้วฟาง
โอ
เพราะว่ามันได้กินอาหารคนเมื่อกี้
้
มันติดเลยมันไม่เอาแล้ว
ครับผม บังทำงานให้ผู้ใหญ่แล้วนะครับผู้ชมครับ
เออต่อไปจัดการให้บังหน่อยนะ
<laughs> ผู้ใหญ่ไม่เคยเอาอะไรให้กินนะ นอกจากหญ้ากับฟางนะ
ใช่ ใช่ ไม่มีอาหารคนให้กิน
อ่า เมื่อกี้บังเนี่ยหวังดีเกินไปนะครับ
ตัวนี้ อืม
เอาอาหารข้นมาให้วัวพ่อพันธุ์ที่จะไปทับวัวของตัวเอง
<laughs> เขากลัวว่าวัวตัวนี้จะผอม มันไม่เคยผอมตั้งแต่อาจารย์เห็นมาแล้วมันไม่เคยผอม
อ๋อ ครับผม เขาก็เลยเป็นห่วงว่าจะทับวัวของเขาไม่ได้
<laughs> เออทำไม่สวย
ทับไม่สวยเขาก็เลยมาบำรุงวัวพ่อพันธุ์
อืม ใช่ มันผิดประเภทนะ มันไม่ใช่นะ
<laughs> สุดท้ายวัวพ่อพันธุ์ไม่กิน เริ่มจะเริ่มมันจะไม่กินฟางแล้วเนี่ยนะ
ไม่กินฟางเลย อ่า
ผู้ใหญ่ครับ แม่วัวตัวนั้นถือว่าเล็กไหมสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ไม่เล็กครับไม่เล็ก
ขึ้นได้
ขึ้นได้ครับแม่สาวขนาดนี้ไม่เล็ก
อืม
อนาคตสูงถึงร้อยหกสิบนู่นแม่นี้
อ๋อ
เพราะว่า มันเป็นลูกกระทบมันสูงแน่
ทำไมถึงบอกว่าเป็นลูกกระทบครับผู้ใหญ่
ครับพวกหูยาวมันมีเลือดบราซิลอยู่ ประมาณ สิบสองจุดห้า อยู่
อันนี้คือลูกครึ่งบราซิลนะ
ไม่ถึงลูกครึ่งครับเป็นลูกเสี้ยวครับ
ลูกเสี้ยวนะ
ลูกเสี้ยวของเสี้ยว
อ๋อ
ถ้าผสมกับตัวนั้นไปแล้วก็หมด แทบจะหมดเชื้อบราซิลแล้ว
ครับผม
แต่มันจะได้โครงร่างที่สูงใหญ่ขึ้นมา
อืม แล้วที่
แล้วก็หูก็จะสั้นลงไปอีกแล้วก็หมดเชื้อละบราซิล
ครับผม คือในฮ้อยเขาชอบบอกว่าถ้าหูยาวๆเนี่ยจะซื้อราคาถูกมาก
ใช่เขาว่าลูกกระทบ
อ๋อ อันนี้คือหูยาวแบบนี้เลยใช่ไหม
ก็ติติว่าลูกกระทบใช่
หูยาวไม่เคยไม่ควรเกินตรงไหนครับผู้ใหญ่
ไม่เกินปากครับ
อ๋อ
ทีนี้เสมอปากอยู่ครับ
คือถ้าหูยาวเกินปากนี่
เกินปากนี่ยิ่งราคาลด แต่ถ้ายาวมากๆไปเลยเป็นเม็ดเลยนั่นก็ได้ราคาอีก
อย่างนั้นนะ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันมีลูกเล่นแล้วก็ยาวเป็นเม็ดไปเลยให้เป็นฮินดูเลือดร้อยไปเลยนั่น
อ๋อ
ได้แต่พอไอ้พอกำกาพอ พอเป็นลูกกระทบแล้วมันก็ จะไปว่ามั่นก็ไม่ไปฮินดูก็ไม่ไปงั้นมันราคาถูก
คือตัวนี้ถ้าเกิดว่าผสมบราหมันไปปุ๊บหูจะสั้นลง
เป็นบามันเลยใช่
หูหูจะสั้นลงนะอ๋อ
ครับครับ ทีนี้พ่อเขาก็บามันอยู่แล้ว
ครับผม สาเหตุอะไรครับที่วัวฮินดูบราซิลเนี่ย มันได้แค่สูงมันไม่อ้วนนะ
คนไทยพัฒนาไปผิดเป้าจากฮินดูบราซิลมาตอนแรกมันอ้วนทั้งหมดนะ
เอาจริงเหรอครับ
เนื้อหนังดีบ้านท้ายบ้านท้ายเสน่หาแหละบางคนก็เรียกไอ้บ้านท้ายเสน่หามันมันสวยหมดแล้วมันยืนจับนอกทั้งหมดมันไม่ได้ยืนจับในพอยืนจับในขามัน
อ๋อ อืม
ขามันจะไม่เหยียดออกหลังขาหลังมันจะเข้ามาข้างในแล้วมันไม่ smart มันเป็นเลือดชิด
อืม ครับผม
เขาทำจนเป็นเลือดชิดจนแต่วัวฮินดูบราซิลมันเป็นวัวเจ้าเนื้อตามจริง หนังหนาเจ้าเนื้อมันไม่ใช่ว่าเหมือนบราซิลที่บ้านเราอย่างนี้
อืม ครับผม
บราซิลบ้านเรามันไขว้ชิดกันชิดไปชิดมาชิดไปชิดมามันก็เลยเป็นด้อย โตแต่หัวกับหู
ใช่ครับอืม
อ่า แล้วก็ผอมเลี้ยงยาก
ครับผม
ลองทำบราซิลให้เป็นเหมือนเดิมอ่ะ คือแยกสายตลอดมันไม่เป็นไรผมผมยังจะแนะนำว่าคุณเอาบราซิลมาไขว้กับบรามันก่อนตอนแรกหู หูพอประมาณ แล้วก็คุณค่อยพัฒนาใหม่มันถึงจะไปได้
ครับผม
อืม
คือเห็นชัดเลยนะว่า ตัวนี้กับตัวนั้นหูไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ตัวนั้นหูสั้น
หูสั้นหูเล็ก
อ่า ตอนนี้หูใหญ่ยาว
ใช่
อ๋อ
แล้วพ่อพันธุ์บราห์มันทุกวันบางตัวก็หูอย่างเงี้ยมันมันก็เลยยากนะ
ไม่ใช่เนาะ ครับผม
ครับเขาผมว่าเขาพาฮินดูมา
อื
ที่บราห์มันตัวสูงสูงใหญ่ๆ
ม ครับผม
เพราะธรรมชาติบราห์มันมัน บราห์มันมันมีถึงร้อยแปดสิบอ่ะเดี๋ยวนี้มันมันไม่ใช่แล้ว
มีวิธีการใช้ชีวิตนะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
ผู้ใหญ่นี่เจอปัญหาเยอะแยะมากมายเนาะ
ครับเราอย่าไปไปหลงตามปัญหานะ
ระงับสติอารมณ์ยังไงครับ
ใช่ใช่มันมันต้องตั้งสติ ต้องตั้งสติแล้วก็
เช่นว่าผมมาหาเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่จะปะทะกับผมไหม
ครับ ผมผมหาหาทางที่ไม่ปะทะดีกว่า
เอาแล้ว คิดยังไงในใจ
ก็ไม่ได้คิดไง เพราะว่า ผมจะอวยพรเขา
อ๋อ
จะอวยพรคนที่หาเรื่องคนที่สาปแช่งผมจะอวยพรเขา
อื ม
เพราะว่าผมเผื่อว่าพรนั้นไปถึงเขาแล้วเขาจะกลับกลายเป็นคนดีคนหนึ่ง
ครับผม
ไม่บ้าถ้าผมไปหาเรื่องเขาไปปะทะเขาจากบ้าหนึ่งคนจะกลายเป็นบ้าสองคน
เราก็จะบ้าด้วย
ใช่ทันทีเลย
อ๋อ
ก็โง่ทั้งคู่
ครับผมแต่ว่าเรายอมที่จะอยู่นิ่ง
ครับ ครับ
อ๋อไม่เป็นคนบ้าเหมือนเขา
ไม่ไม่ต้องไปบ้าไม่ต้องไปปะทะ
ครับผม
ครับเผื่อว่าคนบ้าเขาจะจะคิดได้แล้วเขากลับกลายเป็นคนดีมาอีกคน
อืม
ครับ
เราก็จะได้คนดีกลับมาคืน
ใช่
จากคนบ้า
ใช่ถ้าถ้าคนในสังคมมีแบบนี้เยอะๆอ่ะ
โอ้
ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกครับ
<chuckles> อ๋อ
<laughs> พื้นดินมันสูงขึ้นมาเองครับไม่ต้องไปนี่กัน
ครับผม